โหรดังเปิดดวงลุงตู่ ตกเดือนมรณะ อยู่ต่อมีแต่สร้างกรรม ระวังคนคิดปองร้าย แนะออกไปอยู่บ้านเลี้ยงหลาน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ โหรดังอย่างอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคม ได้ทำนายชะตาเมือง เรื่องดวงดาว โดยได้กล่าวถึงเรื่องของเศรษฐกิจในปีนี้ เรื่องภัยพิบัติ โรคระบาด และเรื่องของการเมือง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องของเศรษฐกิจนั้น อาจารย์บุษรินทร์กล่าวว่า เรื่องเศรษฐกิจไทยไม่น่าเป็นห่วง เท่าการเมือง เพราะดาวเสาร์มีคุณภาพสูงขึ้น ผมมองว่ารายรับของบ้านเมืองก็จะดีขึ้น แต่ความยุ่งยากอาจอยู่ที่รัฐบาล คงจะบริหารยาก เศรษฐกิจไทยครึ่งปีแรกจะดี ผู้คนมีความหวังมากขึ้น เพราะคนจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ ทั้งดาวราหูและดาวพฤหัสยังเป็นดาวที่เป็นคุณอยู่ ธุรกิจการค้าขายส่งออกอยู่ในช่วงที่กำลังบูม แต่ครึ่งปีหลัง โจทย์ของรัฐบาลคือจะรักษาสภาพเศรษฐกิจเหมือนครึ่งปีแรกได้หรือเปล่า อย่างแย่ที่สุดช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนจะเพิ่มมากขึ้น อย่างหนึ่งคือการมาดูดาวราหูทำให้ผมมองว่าธุรกิจสีเทาจะเพิ่มมากขึ้น เรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองในปีนี้ แนวโน้มการเกิดภัยพิบัติ เรื่องโรคระบาดต่างๆ จะเป็นอย่างไร อาจารย์บุษรินทร์ตอบว่า หลังจากช่วง สิบเก้า เมษายน หกหก ไปแล้ว ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าราศีเมษ ซึ่งเป็นธาตุไฟ เรื่องของภัยพิบัติน่าจะเกี่ยวข้องกับไฟมากกว่าน้ำ เพราะฉะนั้นที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของไฟ เช่นไฟไหม้หรือการระเบิด ใครที่บ้านอายุเยอะแล้วให้เช็คสายไฟให้ดี และในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนามีเรื่องของดาวอังคารเข้ามาเพิ่มอีก คนที่ดวงเดิมดาวอังคารไม่ค่อยดี ต้องระวังเป็นพิเศษ อีกเรื่องที่ต้องระวังคือการเดินทางทั้งทางเครื่องบินและขนส่งทางน้ำต่างๆ ในช่วงปลายปี เพราะช่วงนั้นธาตุน้ำจะเริ่มแรงขึ้น อีกทั้งต้องระวังเรื่องของโรคระบาด ปีนี้ต้องระวังเกี่ยวกับอาหาร ให้ระวังการติดเชื้อที่มาจากเนื้อสัตว์ เมื่อพูดถึงเรื่องการเมือง อาจารย์บุษรินทร์กล่าวว่า ดวงของนายกประยุทธ์อาจจะไม่เปลี่ยน แต่การอยู่ต่อจะทำให้ท่านมีโอกาสได้สร้างกรรมที่ไม่ดีกับคนที่รอปองร้ายท่านอยู่ ต้องป้องกันสูงหน่อย หลังจากดาวเสาร์ขึ้นทับลัคนา เพราะลัคนาของท่านอยู่ที่ราศีมีน หรืออยู่ในเดือนมรณะ ดวงแบบท่านเรียกว่าเสารังแก อาจารย์บุษรินทร์ยังกล่าวอีกว่า หลัง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า ตอนนั้นคุณประยุทธ์น่าจะต้องเข้าวัดนุ่งขาวห่มขาว ป้องกันตัวเต็มที่ เพราะมีโอกาสที่จะเจ็บหนักหรือถึงขั้นตาย ท้าพนันได้เลยว่าถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถ้าประยุทธ์ยังอยู่มาพนันกับผมคนละแสนก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์บุษรินทร์สรุปว่าประยุทธ์จะได้อยู่ต่อแต่อยู่เพื่อทำกรรมต่อไป แต่ในประเด็นนี้โหรวสุวัฒน์เห็นต่าง โดยมองว่านายกเปลี่ยนคนแน่นอน ตอนนี้ดาวมฤตยูและดาวหลายๆดวงเข้ามาทำให้เห็นถึงการไม่เอาของเก่าๆต่อแล้ว แต่ถ้าคุณประยุทธ์ได้อยู่ต่ออาจไม่ได้อยู่ด้วยวิธีการเลือกตั้ง และถ้าหากได้นายกคนใหม่มาโดยไม่รู้ว่าจะเป็นใคร ผมมองว่าอยู่ได้ประมาณปีครึ่งเท่านั้น ส่วนนายกประยุทธ์ไม่ต้องรอถึงสามปี แค่ปีนี้ดวงเขาก็แย่แล้ว ผมว่าประมาณเดือนตุลานี้น่าจะโดนขุดเรื่องเก่าๆ หรือคดีที่เขาทำไว้มาแฉ แนะนำให้นายกประยุทธ์ออกไปอยู่บ้านเลี้ยงหลานดีกว่า เมื่อถามว่านายกจะเป็นผู้หญิงได้ไหม โหรวสุวัฒน์ก็ตอบว่าดวงเมืองแบบนี้นายกเป็นผู้หญิงไม่ได้ ถ้าจะมีนายกหญิงต้องมีผู้ชายที่ใหญ่กว่ามาคุมนายกหญิงคนนี้อีกทีหนึ่ง เมื่อถามว่าแล้วถ้ารัฐบาลไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จะมีโอกาสเกิดรัฐประหารอีกหรือไม่ โหรวสุวัฒน์ก็ตอบว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอาจเป็นช่วงเดือนกันยาแต่โอกาสสำเร็จอาจจะน้อยหน่อย ต้องมาดูอีกว่าดวงของผู้ที่จะทำเป็นอย่างไร โดยในมุมของโหรบุษรินก็มองว่าการรัฐประหารอาจเป็นไปได้น้อย แต่ที่น่าเป็นห่วงจริงๆ คือเรื่องของการโกงการเลือกตั้ง เพราะการที่ดาวราหูทับลัคนาของดวงเมืองเช่นนี้ มีโอกาสทำให้เกิดความปั่นป่วน ทำนองการโกงการเลือกตั้ง และเชื่อว่าคนโกงจะโกงสำเร็จ และเมื่อถามถึงว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นผู้นำหลังจากการเลือกตั้งหรือไม่ โดยโหรวสุวัฒน์ก็ให้คำตอบว่าถ้ารัฐธรรมนูญยังไม่ถูกแก้คงยังไม่มีโอกาสได้เห็น หรือถ้าจะมีอาจเป็นช่วงหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปแล้ว คำทำนายโดยโหรบุษรินทร์ปัทมาคมและโหรวสุวสุวัฒน์ ส่วนทางด้านของสินแสเข่งก็ได้มีการพาดวงวิกฤตชะตาชีวิตเดินทางร่วมกันไม่ได้ สองพรรคใหญ่กลายเป็นคู่อริคู่แค้น เมื่อสองผู้นำเจอปีปะทะทำให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ถึงจับมือได้แต่ก็ไปไม่รอด แพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเมื่อได้คะแนนนำพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่กลับเจอปีปะทะที่จะมีแต่ปัญหาความแตกแยกที่จะร่วมเดินทางเส้นเดียวกันไม่ได้สองพรรคที่หวังจับมือกันเป็นรัฐบาลร่วมกันแต่ซินแสเข่งผ่าดวงวิเคราะห์กลายเป็นคู่แค้นมากกว่าหากจะร่วมเดินทางก็มีแต่ความแตกแยกเพราะสองผู้นำเจอปีปะทะผู้ร่วมเดินทางด้วยกันไม่ได้เจอปีแตกแยกสับสนก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจอิจฉาริษยาไม่หวังดีมีแต่ปัญหาที่เหมือนกับยอมกันไม่ได้ถึงจะจับมือได้แต่ก็รอวันแตกแยก เมื่อวิเคราะห์ดวงสองผู้นำดูเหมือนจะไปได้ด้วยดีเพราะเข้าเส้นชัยพร้อมกันแต่กลับกลายเป็นคู่แค้นที่ไม่อาจไม่สมหวังไม่สามารถเดินทางร่วมเส้นทางเดียวกันได้เพราะชะตาชีวิตคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเกิดปีขาน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ส่วนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หากคิดจะเดินทางร่วมกันก็มีแต่ล่มสลายมีแต่จะสร้างความขัดแย้งก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกไม่หวังดีก่อให้เกิดความวุ่นวายอัปมงคลทำให้เป็นอุปสรรคเพราะปีชงปีปะทะระหว่างผู้ที่เกิดในปีนักษัตรขานกับปีนักษัตรวอกเสมือนปีคู่ปรับตัวสำคัญ ส่วนการเลือกตั้งคราวนี้ซินแสเข่งยอมรับการวางแผนของก้าวไกลใช้สื่อโซเชียลตลบหลังตีพลังประชารัฐได้อย่างย่อยยับยอมรับแพ้ต่อสงครามที่พลังประชารัฐจับทางไม่ถูกเพราะสัปดาห์สุดท้ายก้าวไกลเจาะฐานได้แรงมากเห็นถึงจุดเปลี่ยนจากพลังของโซเชียลมีเดียพร้อมนโยบายที่สามารถสร้างจุดดำให้ขาวได้ผิดให้เป็นถูกรวมถึงการวางแผนจุดยุทธศาสตร์แม้นดวงชะตาของบิ๊กตู่ที่ว่าแน่ยังถูกทำลาย ดวงของพิธายังมีอุปสรรคเพราะตกเหตุคดีความในดวงชะตาที่ก่อให้เกิดการเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องให้กลายเป็นคดีความที่ทำให้อนาคตนายกคนใหม่ไม่สมหวังดังที่ตั้งใจ คำทำนายโดยสินแสเข่ง สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ